สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่อง APP SKYACTIV นะครับวันนี้เราอยู่กันที่หลังโชว์รูมแล้วก็คลังเก็บรถของ Mazda เกษตรนวมินทร์กันเลยนะครับวันนี้โปรโมชั่นมาบอกให้กับลูกค้าที่แบบคุ้มที่สุดนะครับที่ ยังไม่เคยทำให้ลูกค้าที่ไหนมาก่อนเลยนะครับเข้าสู่เดือนปลายเดือนพฤศจิกาแล้วนะครับจะใกล้ปีใหม่เข้ามาทุกทีแล้วนะครับโปรโมชั่นเซลแอปจัดให้แบบเด็ดเด็ดจริงๆเลยนะครับลูกค้าฟังดีๆนะโปรโมชั่น Mazda 2 ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้เป็น Mazda 2 รุ่น S นะครับเป็น Mazda 2 ที่มีครบให้กับลูกค้าเลยไม่ว่าจะเป็น 4 ประตู 5 ประตู มีให้เลือกกันทุกสีเลยนะครับโปรโมชั่นแอปขอบอกเลยว่าคุ้มจริงๆ ก็คือนี่เลยฟรีดาวน์ไว้ถึง 25% เลยนะครับใครกำลังมองหา Mazda 2 ตอนนี้อยู่ช่วงปลายปีจะปีใหม่แล้ว บอกเลยคุ้มมากๆนะครับโปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดด้วยนะลูกค้ายังไงเดี๋ยววันนี้นะแอปจะพาไปดูนะครับ Mazda 2 ที่อยู่ข้างหลังทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับให้ลูกค้าดูกันไปเลยนะครับ ก่อนจะพาไปดูรีวิวรอบคันเล็กๆน้อยๆนะแอปขอแจ้งราคาให้ทุกท่านได้ทราบก่อนนะครับรถที่อยู่เนี่ยทั้งเห็นทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยเป็นรถ Mazda รุ่น S นะครับก็คือ Mazda 2 รุ่น S นะเรามีทั้ง 4 ประตูแล้วก็ 5 ประตูนะครับราคาเท่ากันลูกค้าเลือกได้เลยนะครับราคาเต็มเขาอยู่ที่ 680,000 บาทเท่านั้นนะครับใครมองหาอยู่แล้วก็โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับฟรีดาวน์ถึง 25% นะครับต้องมาจัดกันเลยนะครับเอาละสีดีกว่าที่ลูกค้าเห็นเนาะที่เป็นรุ่น Sedan 4 ประตูที่อยู่ซ้ายมือของแอปนี้ก็คือจะเป็นสีเทานมหรือเป็นเทา Poly Metal Grey สีนี้ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับ ส่วนขวามือก็จะเป็นรุ่น Sport Hatchback นะครับเอาใจวัยรุ่นสายแต่งนะก็จะเป็นสีที่ไม่ต้องเพิ่มเงินเหมือนกันก็คือสี Platinum Quartz นะครับซึ่งทั้งสองสีนี้นะเป็นสีที่ยอดฮิตแล้วก็เป็นสีที่ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับผมยังไงเดี๋ยวแอปพาไปดูรอบคันกันดีกว่าครับ โอเคครับแอปเคยทำรีวิวนะลูกค้าเปรียบเทียบ Mazda 2 รุ่น 4 ประตูและ 5 ประตูนะครับ เอาไว้ในช่อง APP SKYACTIV แล้วใครเนี่ยยังไม่เคยดูนะสามารถย้อนคลิปกลับไปดูได้เลยนะครับแต่วันนี้เรามาดูกันก่อนเลยว่าเจ้า Mazda 2 นะครับรุ่น 4 ประตูนะครับที่เป็นสีเทานมอันนี้นะครับเปรียบเทียบกันให้เห็นคร่าวๆเนอะกับรุ่น 5 ประตูนะครับ ราคาอย่างที่แจ้งเท่ากัน 680,000 บาทนะครับให้ลูกค้าสังเกตก่อนเลยว่า Mazda 2 รุ่นใหม่เจนใหม่ปี 2024 นะครับจะเป็นกระจังหน้าแบบทึบแบบนี้แล้ว แล้วก็จะมีขีดสีเหลืองแบบนี้นะและสีรถเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถที่เป็นกระจังหน้าแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็นี่เลยมาดูด้านหน้าของ เจ้าสปอร์ต 5 ประตูนะ ก็จะเป็นอารมณ์เหมือนกันเลยนะครับ มี Signature Wing ที่เป็นแบบใหม่ gen ใหม่ของ Mazda แล้วเขาจะเป็น Signature Wing ที่แบบสั้นๆ แบบนี้นะ เหมือนคล้ายๆกับ CX-5 ตัวใหม่ที่เขากำลังจะเปิดตัวเลยนะครับ กระจังหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เท่ากับลูกค้าขับ Mazda 2 นะ ได้กระจังหน้าเป็นแบบ Gloss Black ดำเงานะครับ ก็จะเป็น gen ใหม่กันไปเลยนะครับ เรามาดูออปชันที่เป็นระบบพวกความปลอดภัยบ้างนะครับ ลูกค้าลูกค้าซื้อรุ่น S ไปนะ บอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ยอดฮิตอยู่แล้วนะครับ ใครตัดสินใจตอนก่อนซื้อรุ่น C ใช่ไหมออปชันน้อยนะครับ รุ่น S นะครับขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะได้ออปชันนะครับที่บอกเลยว่าเต็มๆกันไปนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะ ยกตัวอย่างก่อนว่าออปชันเนี่ยที่รุ่น S เนี่ยเขามีก็คือเบาะปรับไฟฟ้าให้นะครับ Memory Seat ได้ถึง 2 ตำแหน่ง Wireless Charger มีให้นะครับ มี Paddle Shift ให้ด้วยนะครับ Apple CarPlay Android Auto ก็แบบไร้สายด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของที่เป็นระบบความปลอดภัยด้านหน้านะ ตัวนี้เขามีมาให้นะครับ ก็จะเป็นระบบช่วยเบรกหน้านะครับ เขาจะมีกล้องฝังให้อยู่ตรงกระจกด้านหน้านะครับ เท่ากับว่าลูกค้าขับไปนะครับ มีระบบช่วยเบรกหน้าเวลากรณีรถตัดหน้าจักรยานยนต์ตัดหน้านะครับ เขาจะแจ้งเตือนแล้วก็เบรกให้อัตโนมัติเลยนะครับ อีกหนึ่งระบบลูกค้าที่จะได้ไปสำหรับใครที่ซื้อรุ่น S ของ Mazda 2 ไปนะครับ ก็คือนี่เลยด้านข้างมีระบบความปลอดภัยให้ถึง 2 ระบบนะครับ ก็คือระบบแรกเนาะเป็นระบบ ABSM นะครับ ระบบ Blind Spot นั่นเองนะครับ ลูกค้าจะแจ้งเตือนตรงนี้เลยที่กระจกซ้ายกระจกขวานะครับเวลาเราจะแซงซ้ายแซงขวามีรถมานะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนให้ อีกหนึ่งระบบที่ฝังอยู่ด้วยการทำงานเชื่อมต่อคล้ายๆกันก็คือระบบ RCTA ระบบ Rear Cross Traffic Alert นะครับ เป็นระบบแจ้งเตือนรถอยู่ในมุมอับสายตาเมื่อเราขณะถอยหลังเนอะเท่ากับลูกค้าจอดรถเข้าไปในซองแล้วจะถอยหลังใช่ไหมแล้วมีรถมาด้านหลังเรา ระบบ RCTA เขาจะแจ้งเตือนเลยนะ ว่ามีรถมาด้านหลังทำให้เรานะครับระมัดระวังมากขึ้นเลยครับผม และพามาดูภายในกันบ้างนะครับ อย่างที่แจ้งนะ 4 ประตู 5 ประตูภายในเขาจะอารมณ์เหมือนกันหมดเลยนะครับ ในช่วงของแผงประตูก็จะเป็นแบบบุนุ่มแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะที่วางศอกจะนุ่มมากนะครับ ลูกค้าเท่ากับลูกค้าเวลาขับรถทางไกล หรือเวลาวางศอกเข้าไปนะครับ ก็จะมีความนุ่มไม่เจ็บศอกนะครับผมกระจกก็จะเป็นแบบออโต้เนอะด้านคนขับนะครับ เราหันมาดูออปชั่นพิเศษที่อย่างที่แอปบอก ซื้อรถราคา 680,000นะครับลูกค้าได้นี่เลย เบาะปรับไฟฟ้า Memory Seat ได้ถึง 2 ตำแหน่งนะครับ คุ้มค่ามากนะครับ ให้ความพรีเมียมแล้วก็ความสะดวกสบายมากนะครับ พวงมาลัยจะเป็น 3 ก้านแบบสปอร์ตเนอะมี Cruise Control ให้ด้วยนะครับ พวงมาลัยด้านซ้ายจะเป็น Multi Function นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Paddle Shift หลังพวงมาลัยนี่เลยเปลี่ยนเกียร์นะครับ บวกลบได้ตรงที่พวงมาลัยนะครับ ตัวไฟนะครับก็ปรับเป็นก้านแบบออโต้ได้นะครับ ไฟเท่ากับเราเปิดไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติให้นะครับ ลูกค้าก็ไม่ต้องมากังวลในเรื่องของการเปิดไฟปิดไฟเวลาขับรถได้เลยนะครับ แผงคอนโซลนะ ให้ลูกค้าดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นแผงคอนโซลที่เป็นแบบสีเนาะถ้าลูกค้าซื้อสีเทานมไปนะครับ แผงคอนโซลด้านในเนาะเขาก็จะเป็นสีออกขาวๆแบบว่าครีมๆแบบนี้เลยนะครับผม ส่วนให้ลูกค้าดูภายในบ้างนะครับ เบาะ ก็จะเป็นเบาะแบบ เบาะหนังแบบนี้เลยนะครับโอบล้อมไปด้วยนี่เลยครับ เบาะที่เป็นผ้านะครับโอบตรงก้นเรานะครับ แล้วก็ตรงแผ่นหลังเรานะครับ เดิน stitching หรือด้ายนะครับ ที่เป็นสีขาวแบบนี้เลยนะครับ ให้รู้เลยเนาะว่านี่เป็น gen ใหม่ของ Mazda เป็น Minor Change แล้วนะครับ เอาล่ะท่านผู้ชมมาพามาดูภายใน อีกหนึ่งมุมกันบ้างนะครับ มุมนี้จะเป็นของรุ่น Hatchback 5 ประตูสี Platinum Cross นะครับ ภายในนี่นะครับแอร์เห็นไหมเขาจะเป็นแบบสีวงที่เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็คอนโซลเนาะก็จะเป็นแบบสีสันที่จะเป็นคล้ายๆสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ คล้ายๆกับรุ่นเทานมเมื่อกี้เลยที่ให้ดูเป็นรุ่นซีดานนะครับ หน้าจอแบบนี้นะครับสัมผัสได้เนาะ เป็นหน้าจอ 7 นิ้วนะครับผมถัดลงมานะครับแอร์ก็เป็นแบบออโต้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของออปชันเสริมเพิ่มเติมนะ ก็จะมีนี่เลยครับ wireless charger ตรงหลังเกียร์ให้นะครับผม แล้วก็ลูกค้าจะเห็นมาตรงนี้จะมีเป็น สีเพิ่มเติมนะครับ เป็นสีเดียวกับตรงคอนโซลนะครับผมก็จะทำให้รถเนี่ยดูแบบวัยรุ่นมากขึ้นเนาะแล้วก็ระบบเกียร์เป็นแบบออโต้นะครับ แล้วก็ปรับเป็นโหมดสปอร์ตโหมด normal ได้นะครับ แถมยังมีปุ่ม Commander Center ตรงนี้ให้นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับผม ส่วนเบรกมือเห็นไหมเขาจะซ่อนไว้ไม่เกะกะนะ แล้วก็มีที่ ใส่แก้วให้อีก 2 ตำแหน่งนะครับผม แล้วก็อย่าลืมเนาะ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้นะ บางคนเนี่ยบอกเลยว่าตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอารุ่น5ประตู Hatchback Sport หรือว่าจะเป็นรุ่นซีดานดีอ่ะมาดูรีวิวคร่าวๆนะครับแล้วเปิดประตูในรุ่นของซีดานก่อนนะครับซีดานเนาะเปิดออกมานะครับ พื้นที่ห้องโดยสารเนี่ยก็จะมีในส่วนของ headroom เนี่ยที่มันจะดีกว่า เนื่องจากเสา C ตัวนี้ลูกค้ามันจะไม่ slope เท่ากับรุ่นสปอร์ตนะครับ เพราะฉะนั้นใครเน้นจุคนที่แบบนั่งสบายทางไกลหน่อยนะครับ ก็ไปในทางซีดานได้เลย แล้วพามาดูรุ่นแฮชแบ็ก5ประตูบ้างนะ เห็นไหมลูกค้าว่าตรงแฮชแบ็ก5ประตูเนี่ยลำตัวเนี่ยเขาจะสั้นกว่าเนาะแล้วก็เสา C เนี่ยเขาจะ slope ลงกว่านิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่แบบชอบแต่งดีกว่า เพราะว่ารุ่นสปอร์ตเนี่ยมันแต่งออกมาสวยเนาะใส่ชุดแต่งมีหางหลังอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับพาไปดูห้องโดยสารด้านหลังของรุ่นแฮชแบ็ก5ประตูก็จะได้อารมณ์ประมาณนี้นะ เห็นไหมเสา C ตรงนี้เขาจะแบบชันลงมาลาบลงมานิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแต่ความชอบความสวยงามเนอะลูกค้าชอบแบบไหนนะครับ ก็จัดไปได้เลยนะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะเปรียบเทียบให้ลูกค้าได้ดูนะครับ เจ้ารุ่น S Mazda 2 นะครับซีดานและ 5 ประตูสปอร์ตเนาะอันนี้เป็นจุดที่ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจได้ยากนะครับ เพราะว่าอะไรอย่ามาดู 4 ประตูก่อนซีดานแบบนี้ ถ้าแอปเปิดไปนะ ให้กล้องมาดูเลยครับว่าความลึกของสัมภาระที่เก็บนะครับ จะมีความลึกมาก ๆ อันนี้คือจุดแข็งของ Mazda 2 ซีดานนะ และแถมนี่เลยมีสลักดึงนะ ดึงเบาะพับไปได้อีกนะครับ แบ่งเป็น 60 40 นะครับผม เรามาดูในส่วนของรุ่น 5 ประตูสปอร์ตกันบ้างนะครับ นี่เลยถ้าใครซื้อ 5 ประตูจะได้นี่เสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับสำหรับรุ่น S มีมาให้กับนี่ความเป็นแฮชแบ็กสปอร์ต 5 ประตูเขาจะมีนี่เลยการปัดน้ำฝนให้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของพื้นที่เก็บของด้านหลังของเจ้า 5 ประตูแบบสปอร์ตนะครับจะมี จุดแข็งก็คือเก็บของเป็นแนวตั้งได้ แล้วก็สามารถถอด partition ตัวนี้ได้นะครับ สามารถถอดได้เลยแอปถอดให้ดู นี่เลย อันนี้คือจุดเด่นของรุ่น 5 ประตูสปอร์ตนะลูกค้าสามารถถอดได้ นี่แบบนี้เลย แถมพับเบาะเป็น 40 60 ได้ เช่นกันเหมือนรุ่นซีดานเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างท่านผู้ชม วันนี้เอามาเปรียบเทียบให้ดูเนอะมาด้า2รุ่น S ทั้งรุ่น 4 ประตูแล้วก็สปอร์ต 5 ประตูแบบคร่าวๆนะครับสำหรับใครนะที่ยังดูแล้วมีคำถามยังไม่พอใจนะครับ สามารถนะแวะเข้ามาหาแอปได้ที่มาด้าเกษตรนวมินทร์นะครับ ยินดีดูแลให้เลยคลังรถเก็บรถของเราเนี่ยมีพร้อมให้ดูตัวอย่างสีทุกรุ่นทุกแบบทุกรุ่นย่อยเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะย้ำโปรโมชั่นสำหรับลูกค้านะครับ ช่วงปลายปี 2024 แล้วนะครับ ช่วงพฤศจิกาจะเข้าธันวาแล้วนะครับ แอปย้ำโปรโมชั่นอีกทีนึง ซื้อรถตอนนี้กับแอปนะ ใครที่สนใจโปรโมชั่นที่เป็นแบบฟรีดาวน์เนาะตอนนี้แอปมีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ให้ถึง 25%เลยนะครับ อย่าลืมนะลูกค้ารีบทักมานะครับ อยู่ต่างจังหวัดเราก็มีบริการเนาะส่งรถให้ถึงที่มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะครับ ยังไงติดต่อเซลล์แอปได้นะครับที่ 0813727087 แอดไลน์เบอร์เดียวกันนี้ได้นะครับแอปมี Website ด้วยนะลูกค้าเข้าไปดูได้นะครับ www.mazda เกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์ .com นะครับยังไงฝากติดตามช่อง APP SKYACTIV ด้วยนะครับ แล้วพบกับโปรโมชั่นดีๆ ของ Mazda สำหรับเซลล์แอปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ